สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวระบบครับแต่นี้จะเป็นระบบเว็บไซต์นะครับ เป็นเว็บไซต์ขายสินค้านะครับโดยที่ผมยกตัวอย่างนะครับเป็นเว็บไซต์ขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะไปขายอะไรก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาสินค้าอะไรมาลงนะครับ คือในระบบนี้ยืดหยุ่นได้หมดนะครับ ไม่คุณว่าจะเอาสินค้าอะไรมาขายนะครับแต่โดยระบบนี้จะเป็นการเอาสินค้าเนี่ยมาแนะนำโชว์นะครับจะไม่มีระบบซื้อขายนะครับ มาโชว์สินค้าอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ข้างในเป็นยังไงครับ โดยตัวข้างในเนี่ยผมจะบอกว่ามี SEO นะครับ อยู่ข้างในแบบหนาๆเลย สำหรับคนที่ต้องการซื้อโค้ดซื้อระบบอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมเขียนเว็บ ก็แอด Line @ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบ เป็นเว็บไซต์นะครับ โชว์สินค้านะครับ โดยสามารถดัดแปลงนะครับเอาไปโชว์สินค้าอะไรก็ได้ครับ จะไม่มีการซื้อขายอยู่ข้างในนะครับ จะเป็นการโชว์สินค้าอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์นะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ โดยหน้าเว็บเนี่ยก็จะเป็น เหมือนเว็บขายสินค้าที่โชว์สินค้าทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตัวนี้เป็นหน้าค้นหาสินค้านะครับ แล้วก็ติดต่อเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีเมนูครับ มีหน้าหลัก มีสินค้าเกี่ยวกับเราติดต่อเรานะครับ ลงมาครับก็จะมีสินค้าแนะนำครับ สินค้ามาใหม่ แล้วก็มี footer นะครับ อยู่แบบข้างล่างแบบนี้ พอเราคลิกไปที่เมนูสินค้าตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนเว็บสินค้าขายสินค้าเลย นะครับแต่อันนี้แค่โชว์อย่างเดียวนะครับ ไม่มีซื้อขาย ข้างขวามือเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดสินค้าครับ ที่โชว์ขึ้นมา ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นค้นหาแล้วก็เป็นหมวดหมู่สินค้านะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเกี่ยวกับเราครับ แล้วก็หน้าติดต่อเรา มาดูหน้าสินค้าดีกว่าครับ ข้างในนี่ครับเป็นหน้าสินค้า หน้าสินค้าจะเป็นแบบนี้ครับ จะมี option ตรงนี้ครับ จะมีสีเลือกสีได้ แล้วก็เลือกไซส์ได้ครับ สมมติว่าถ้าเราเลือกสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยมี S กับ XL ก็จะเห็นเลยครับว่าสีขาวเนี่ยมี S กับ XL แค่นั้น ถ้าสีน้ำตาลนะครับ เห็นไหมจะบอกเลยว่าสีน้ำตาลเข้มมีอะไรบ้างครับ S XL แล้วก็ L แบบนี้ครับ เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูหลังบ้านกันดีกว่า ตรงหลังบ้านนะครับ สามารถจัดการหมวดหมู่สินค้าได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจัดการสินค้านะครับ จัดการหน้าเพจครับ ตั้งค่าเว็บไซต์ครับ คราวนี้เราไปดูที่ตัวจัดการสินค้านะครับ กดเพิ่มสินค้า ก็ให้ทำการเพิ่มสินค้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไปก่อน โอเคครับ เราใส่ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ให้เราติ๊กได้ครับว่าจะเป็นสินค้าแนะนำหรือเปล่านะครับ ตอนที่เราเปิดไปที่หน้าแรกของสามารถปรับได้ครับ แบบนี้ ต่อมาข้างล่างเนี่ย เราสามารถใส่รูปเพิ่มเติมได้ครับ แบบว่ารูปภาพมีหลายมุม แต่ผมเพิ่มไปสักรูปหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการบันทึกข้อมูล เห็นไหมครับว่ามีสินค้าขึ้นมา เห็นไหมครับ มีสินค้าตัวนี้เราเพิ่มใหม่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีสินค้าดูหลายรูปได้เห็นไหมครับ แต่คราวนี้เรายังไม่ได้กำหนดสีกับไซส์นะครับคราวนี้เราไปกำหนดสีกับไซส์กัน คราวนี้มาที่กำหนดสีกับไซส์ครับ ตรงสินค้าเนี่ยจะมีรูปเฟืองครับ ให้เรากดรูปเฟืองไปเลย ต่อมาครับเราสามารถมาจัดการสีแล้วก็ขนาดได้ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะเพิ่มสีอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องเพิ่มขนาดนะเดี๋ยวมาลองทำกันก่อนนะครับผมเพิ่มสีก่อนครับสมมติว่าเพิ่มสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ก็กดคำว่าเพิ่มตัวเลือกลงไป พอกดคำว่าเพิ่มตัวเลือกลงไปเสร็จแล้วเนี่ยกดคำว่าบันทึกและกลับนะครับมันจะเป็นการเลือกสีน้ำตาลอ่อนนะเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ทำแบบนี้ครับแต่ผมทำหลายๆสีนะครับ เห็นไหมครับ ผมเพิ่มมา3สีแล้ว เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าสินค้า เห็นไหมครับว่าหน้าสินค้ามีขึ้นมาครับ นี่ สีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม แล้วก็น้ำเงิน เห็นไหมครับ ต่อมาเรามาใส่ไซส์ เราสามารถกดแก้ไขได้เลยครับ ที่ปุ่มแก้ไขสมมติว่าแก้ไขที่สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ครับก็จะขึ้นมาว่าสีน้ำเงิน แล้วก็ให้เลือกขนาดสีน้ำเงินครับ เราก็เลือกขนาดไป เสร็จแล้วทำการกดบันทึกและกลับครับ ก็จะได้สีน้ำเงินที่มีไซส์ L นะครับ ต่อมาเราก็เพิ่มอีก เช่นสีน้ำเงินแล้วก็ไซส์ M นะครับ เราก็กดเพิ่มตัวเลือก แล้วก็กดคำว่าบันทึกและกลับครับ เห็นไหมครับว่าก็จะได้ไซส์ L กับไซส์ M มาแบบนี้ไปดูที่หน้าสินค้า เห็นไหมครับ หน้าสินค้าขึ้นมาแล้วครับ หน้าสีน้ำตาลเนี่ยสีน้ำตาลอ่อนอ่ะ เราไม่ได้เลือกไซส์ไว้ใช่ไหมครับ สีน้ำตาลเข้มเราก็ไม่ได้เลือกไซส์ไว้ แต่สีฟ้าน้ำเงินตรงนี้เราเลือกไซส์ไว้ เห็นไหมครับ นี่ให้เราเลือกได้ L กับ M ด้านขวามือครับ เราสามารถจัดการสีได้ครับ นี่คือหน้าจัดการสี สมมติว่าเราเพิ่มสีเข้าไปอีกครับ เช่น สีเขียว เราก็เลือกครับ เลือกเฉดสี หรือว่าใส่รหัสสีก็ได้นะครับ ลงไป แล้วกดตกลง หรือว่าจะกรอกรหัสสีลงไปก็ได้ครับ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มสี เห็นไหมครับ ก็จะได้สีเขียวออกมา ต่อไปเพิ่มขนาดครับ สมมติว่าขนาดเราเป็นขนาดเซนติเมตรหรือเป็นเมตรนะครับ เป็นความยาวความกว้าง ก็กดเพิ่มขนาดไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะได้มาครับแบบนี้ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับตัวระบบเว็บไซต์ การโชว์สินค้านะครับ ไม่มีการซื้อขายนะครับ เป็นระบบไว้โชว์สินค้าอย่างเดียวเลยนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกซื้อ มาเลือกหา มาเลือกจับจองครับ มาดูสินค้ามันเป็นแคตตาล็อกเว็บไซต์นะครับ ถ้าสนใจตัวระบบตัวโค้ดอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ ก็แอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ